สวัสดีค่ะพี่น้อง เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นกินกันจ้าพี่น้อง แบบง่ายๆค่ะพี่น้อง เฮ็ดขนมเส้น น้ำยาขนมเส้น ตำพริก ตำปลาทู ตำกระชาย ตำกระเทียม ตำหอมใส่กันเลยจ้า ลืมตำใบมะกรูดใส่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวใส่ทีหลังเนาะ เคี่ยวใส่กะทิเด้อ ให้มันหอมๆ แล้วก็ไปใส่น้ำปลาร้าเลยจ้ะ ที่แล้วจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆจ้ะ บ่ต้องต้ม ตำสดๆ แล้วก็มาเคี่ยวใส่กะทิเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาน้ำปลาร้าเทลงเลยกับน้ำต้มหม้อปลาร้า ยายเทลงเลยสักใส่เลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ แบบเร็วๆ เร่งรีบได้กินไวๆเนาะ ค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนี่เด้อจ้าพี่น้อง เฮ็ดหม้อนิดหน่อยนึงดอกจ้า ขนมเส้นมีเข่งหน่อยนึง ยายต่อมขายบ่หมดจ้ะเมื่อวานนี้ มื้อนี้ก็รถยางรั่วบ่ได้ขายซ้ำพี่น้องเอ้ย หยุดอีกแล้ว มีรายได้อีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง เฮ็ดน้ำยากะทิ ใส่ลูกชิ้นปลาจ้า น้ำยาปลาทู รอให้มันเดือดแล้วก็กินเลยจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายเนาะ สุผู้สุคนเด้อจ้า ทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้งต่างประเทศ สปป.ลาว เมืองไทยเฮาจ้า ลืมหวัดดีพี่น้องจ้า เดี๋ยวรอให้มันเดือดแล้วมากินกันเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายต่อมไปเตรียมผักก่อนจ้า เปลี่ยนหม้อแล้วจ้า หม้อมันน้อยค่ะพี่น้อง เปลี่ยนหม้อใหม่ละยาย ย่านมันหล่นค่ะ เอาเทลูกชิ้นลงจ้า ลูกชิ้นปลาค่ะพี่น้อง รสชาติตามใจชอบเนาะค่ะพี่น้อง ใส่หลายก็แซ่บหลาย ชูรส รสดี น้ำแหน่ เกลือนำแหน่หน่อยนึงจ้า เพราะมันบ่อันนี้เนาะ เติมน้ำปลานิดนึงน่ะ ตอนใส่เครื่องบ่ได้ให้เบิ่งจ้าพี่น้อง ใส่รสดี ใส่ชูรส ใส่เกลือนิดนึง ก็สิเติมน้ำปลาบัดท้ายล่ะจ้ะ น้ำปลานำจักหน่อย เติมน้ำตาลนิดนึงค่ะ จากนั้นก็อร่อยได้แล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมากินกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง มากินกันเลยจ้า มา มาจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขนมเส้นมื้อนี้ เฮ็ดแบบแล้วเร็วๆ พ่อใหญ่กินย่างหมู กินแล้วก็บ่เข้านำดอกพี่น้อง <laughs> มาเด้อจ้ามาเด้อ บ่แดงปานใดดอกบักพริกอันมันบ่แม่นพริกแกงพริกหน่วย ผักก็มี หัวอันนี้หยังก็หัวปีนำ มันแดดหลายใส่แว่น กันแสง เหลี่ยมหน้าเหลี่ยมตา โอ้ย จากคนร้ายเป็นผู้ใดเนาะ ข่าว น้องชมพู่นี่ก็ได้ บ่แล้วบ่จบบ่สิ้น ผู้ใดเฮ็ดก็ดอกกรรมก็ตามผู้นั้นล่ะเนาะ หนีกรรมไปบ่พ้นดอกคน
หมู
ไปล้างถ้วยฮะ มือบ่ได้แล้วพี่น้อง ผัดถั่วงอก ไก่ก็ได้ แซ่บพี่น้องนะ มาเด้อจ้า มาเด้อ กินข้าวเที่ยงกันไปเนาะ เฮ็ดน้ำยาขนมจีนปลาทู คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพไทบ้านๆ เลยเด้อจ้า ร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ อยู่ดีสบายจ้า